สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วค่ะกับเจนนี่โจโชว์แซ่บ <laughs> วันนี้เจนนี่จะมาโซอันหยังคะ จะกินเมี่ยงปลามื้อนี้พี่น้องคะ เดี๋ยวก่อน โซอันถาดวอตูนนี่ก่อน <laughs> วอตูนใส่หยังกินกะเมิดค่ะพี่น้องคะ เบิ่งปูน เบิ่งผัก ผักข้าวปุ้น ผักมีอะไรนะคะ มีข้าวปุ้นนะคะ ขนมจีน ต้นหอมผักชี กินมันเมิดพี่น้อง มันสิเน่า โหระพาฝรั่ง แล้วก็สะระแหน่ ไอเบิร์กส์นะคะ แล้วก็มะเขือเทศ หัวหอม ต้นหอม มื้อนี้สิได้ลุกหยังบุนี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาเผา กะสามรสคือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> น้ำจิ้มเจนนี่นะ นี่แล้วก็ปลา ปลาเนี่ยมาจากแม่น้ำไนล์นะคะ ที่อียิปต์ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มากินกันเลยค่ะ เจนนี่เอิ้นทุกคนนะคะ ก็กินวิตามินก่อนพี่น้องค่ะ มันเม็ดใหญ่พี่น้อง เจนนี่กินพร้อมกันบ่ได้ เจนนี่ต้องกินทีละเม็ด เพราะว่าเจนนี่ย้านมันติดคอ มันใหญ่ มันยาวพู้นน่ะ เบิ่งนะ วันไข่งู เพราะว่ายาบ่สามารถกินคำใหญ่ได้คือข้าวนะคะพี่น้องคะ เพราะมันบ่มีรสชาติที่ชวนให้อืนนะคะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นกับข้าวเนี่ย ใหญ่ปานใดก็อืนได้ <laughs> กินพร้อมกันอย่ามาติดคอนะคะ มา Are you ready? กินแล้วเด้อ บ่สนใจผู้ใดละบัดนี้ นี่บ่ได้คำใหญ่หรอก <laughs> แต่เพิ่นเอิ้นปลาอิหยังบ่ฮู้พี่น้อง อันนี้ โอ้โห ซื้อปลาผิดอีกแล้ว ปลานี้บ่แม่นก้างหลายๆบ่น้อ บัดนี้น้อ อีพ่อเอ้ย โอ้ย โอ้ย บ่แม่นปลาก้างหลายบ่น้อ อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ เจนนี่จะเอาข้าวปุ้นมาไว้นี่ ใส่มะเขือเทศ ใส่ผักทุกชนิดที่เรามีนะคะ จริงๆแล้วเมี่ยงนี่ใส่ เอาผักหยังพันก็ได้พี่น้องค่ะ เมี่ยงแล้วแต่เฮามัก ส่วนมากมันจะเป็นพวกนี้ละ หอม สะระแหน่ หอมป้อม หัวหอมต้นหอมไปซั่น หัวต้นหอม สะระแหน่ ใส่ลงไป หยังยัดได้ก็ยัดลงไปโลดพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันบ่ตาย ข้าวพรุน กินแล้วแข็งแรงอยู่ กินแล้วอยู่ดีมีแฮงแข็งแรง กินลงไปโลด พี่น้องเห็นน้ำจิ้มบ่ ฉ่ำๆ พี่น้อง ฉ่ำๆ ปลาก้างหลายดีพี่น้อง กินเมี่ยงมันต้องใช้เวลาพี่น้อง ซั่วสิใส่ครบผัก ใส่หลายก็คำตาเสือก ตาหลวก ตาสวด ตาเหลือก คันบ่ใส่หลายมันก็บ่สะใจอีกคือเก่าล่ะพี่น้องคะ กินเมี่ยง เดี๋ยวนี้สิได้ลุกคือเก่า ลืมเอามีดมาปาดต้นหอม แซ่บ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 พี่น้องเอ้ย สะใจจังโว้ย <laughs> ขออนุญาตไปเอามีดกันพี่น้อง โอ้ย จะลุกทุกคลิป เนี่ยมาปาดจั่งซี้ หอมพร้อม เห็นบ่ ยังไม่เห็น ของพวกนี้กินบ่เกินชั่วโมงเดี๋ยวก็หิวอีกคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆของกินเล่น แฮ่งคนกินน้อยคือเจนนี่ซะแล้วบัดนี้คือคุณพระเอ้ย อยู่ไม่ได้นานหรอกค่ะ ใส่หยังเนี่ยแล้วเหรอคะตะคุย ใส่ลงไปละลายไป ผักบ่จะกินจักอย่าง ต้นหอม บอกเลยว่าแซ่บ มีสมัคร <coughs> น้ำแจ่วลง แล่นลงผิดฮู <laughs> เห็นบ่พี่น้อง กินได้สามคำ 8 นาทีแล้ว <coughs> เวลาก็โพดโพ แล่นเอา แล่นเอา <coughs> บัดหาจังหนึ่งเฮาอยากให้มันเร็ว ผัดบ่เร็วเนาะ <coughs> อีปุ้ยชุมแพ <coughs> คำนี้กินเพื่อทุกคนด้วยจ้า มาสร้างการมีแมงวันแถวบัดทีนี้ในบ้าน สร้างมาย่านตายแท้ <coughs> แมงวันนี่สามารถกล้าใช้ชีวิตร่วมกับกระเทยเถอะเหรอมาย่านตายดีๆตัวนี้ ไป แห้งมาจากขาสัตว์อยู่ <coughs> แซ่บพี่น้อง <coughs> เห็ดปวกก็สิออกแล้วเนาะทางบ้านเฮาเนาะ <coughs> สมัยตะกี้เก็บเห็ด เก็บเห็ดเพิ่นเก็บพอจะได้กินเนาะพี่น้อง แต่สมัยตะกี้ ดำนาแล้วแล้ว ยามเฮ็ด กำลังดำนาอยู่เที่ยงๆ สิ แม่กับเจนนี่แหละ ดำนา พวกหนึ่งดำไปเรื่อยๆ กะว่าใกล้สิเที่ยงนี่ กับแม่พากันเข้าป่าก่อน บ่ดำ ไปหาแนวกินไว้ถ่าเพิ่น ไปหาเข้าโคกค่ะ เก็บเห็ด บ่มีหยัง แล้วแต่ฤดูกาลว่าเก็บเห็ด เก็บหน่อไม้ ได้เห็ดมาพอแกงก็กลับมาแกง ถ่าเขาเจ้าแกงเสร็จแล้วก็เอิ้นเขาเจ้ามากินข้าว พักผ่อนกัน ขึ้นจากนา ทุกมื้อนี้เขาเจ้าเก็บ เขาเจ้าเก็บขายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ซั้นก็ผู้บ่ขายเพิ่นก็เก็บมาไว้แต่กินโดนๆ แช่ช่องฟรีซไว้ เพราะว่าสมัยแต่กี้มันมีช่องฟรีซคือว่าล่ะ เพิ่นก็เก็บโดนบ่ได้ สมัยนี้เพิ่นมานึ่งแล้วใส่ช่องฟรีซไว้ บ่ซั้นบ่ทันพวกเขาเจ้าเก็บไปขาย <coughs> เขาเจ้าเก็บไปขาย เขาเจ้านั่งรถมาแต่ไกลๆ ก็มีพี่น้อง บ่เคยไต่เห็ดก็ได้เห็ด สมัยแต่กี้มีอยู่บ่ ได้ยินอยู่บ่ว่าไต่เห็ด <laughs> บ่มี ทุกมื้อนี้มีฮอดไต่เห็ดนะจ๊ะ โอ้ย ข้อยละงึดคือกัน เขาเจ้าหาขายคือว่าล่ะเนาะ เป็นตาสูญพันธุ์อยู่ <laughs> เป็นตาสูญพันธุ์ ถ้าสูญพันธุ์อีกแล้วเห็ดก็ได้ สิมีไต่หยังไต่เห็ด ขนาดกุดจี่เดี๋ยวนี้ยังไต่ แต่กี้ สมัยแต่กี้กุดจี่โปม กุดจี่หม่มไปคุ้ยนำกองขี้ควายนี่พี่น้องค่ะ แต่น้อยๆ ตื่นขึ้นมาได้เสียมได้ขวดแล้วก็แต่เช้า ไปแต่เช้าไปหาเคลียร์ควายเอา เอามาคั่ว มาเฮ็ดแจ่ว คั่วเฮ็ดแจ่ว ใส่ขี้ออกแล้วก็คั่ว กินกับข้าวไปโรงเรียน <coughs> กินกับข้าวก่อนข้าวเช้าอะล่ะค่ะ ทุกมื้อนี้ขี้ควายบินลงมา <laughs> บินกลางคืนไปไต่แล้วค่ะ เพราะว่ากันยามมื้อแลงควายเขาเจ้าปล่อยควายเนาะ ควายมันออก กุดจี่มันก็สิบินลงมาประมาณ 5-6 โมงแลง ค่ำๆ นี่ล่ะ มันบินลงมากองขี้ควายเนาะ เขาเจ้าก็ไปไต่เอาแล้วพี่น้อง ไปเอาด่างเขียวไป เอาตีนโกยขี้ควายใส่ แล้วก็มีถังน้ำอันนึง แล้วก็ไปฮ่อน ฮ่อนขี้ควายออกจาก เอาน้ำใส่ขี้ควายก็ยก มันละลาย มันว่าเหลือแต่แมงกิน เหลือแต่แมงกุดจี่ <laughs> สลาดสลาดคนสมัยนี้ กุดจี่ก็วายแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ จักหน่อยจักหน่อยก็สิบ่เคยเห็นกุจี ก็สิมีแต่รูปติดไว้นำผลิตภัณฑ์ให้เบิ่ง นี่คือกุจีมม <laughs> นี่คือกุจีอิหยังก็ว่าไป ใกล้จะสูญพันธุ์หมดแล้วล่ะพี่น้องคะ ก็ย้อนว่าเฮาหาขายนี่ล่ะ <laughs> เงิน เงินคือพระเจ้า ว่าล่ะ คนเฮาบ่มีเงินก็อยู่บ่ได้เนาะ ตามยุคตามสมัยมันพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดนาคือสมัยแต่กี้ บ่มีเครื่องทุ่นแรงก็บ่ได้แล้ว ดินก็เปลี่ยนหมดแล้ว หน้าดินหน้าเดินเป็น ได้ปรับใหม่หมด บ่คือเก่าแต่กี้ เพิ่นพาใช้หยังก็ต้องได้ใช้ล่ะสมัยนี้ แต่หาความสุขยาก ความสุขที่แท้จริงคือนอนนาล่ะพี่น้อง ความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็น ไม่ขึ้นอยู่กับเงินเสมอไปนะเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าเงินสำคัญบ่สำคัญ แต่มันก็บ่มีความสุขได้ทุกสิ่งคือกัน อยากสบายบ่ต้องมีเงิน คือพระพุทธเจ้าเห็นบ่ เพิ่นก็สละสมบัติเพิ่น <coughs> มันก็เฮ็ดบ่ได้ดอกคนเฮาเนาะพี่น้อง เฮาบ่แม่นพระพุทธเจ้า เฮาบ่เก่งปานนั้น พระพุทธเจ้าซั่วเพิ่นสิตรัสรู้ได้ก็ต้อง 500 ชาติ แซ่บพี่น้อง เอาแค่มี เอากับพอแค่มี พอมีอยู่มีกินก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปแข่งกันรวยสินะ คนทุกมื้อนี้ส่วนมากก็แข่งกันรวย กูมีมึงก็ต้องมี เอ้ย มึงมีกูก็ต้องมี ดิ้นรนหาเอามาจนได้ ก็เลยกลายเป็นหนี้เป็นสิน <laughs> พี่น้องค่ะ มันเกินโตเนาะ สมัยนี้ธนาคารก็ให้ยืมเงิน ยืมทองง่ายเนาะ อยากได้หยัง <laughs> ของพรของดาวเยอะแยะ สุดท้ายก็เป็นนี่นะคะ จ่มหยังพี่น้องหนู เจนนี่จ่มหยังนี่ กินก่อน ความพอของคนบ่ท่อกันนะพี่น้อง บางทีความพอของเฮาอาจจะว่าส่ำนี้ แต่ว่าของเพิ่นก็ว่าส่ำนี้ค่อยสิพอซี้นะ มันก็เลยบ่พอจักเทื่อ <coughs> มาพี่น้อง อุ้ย มันบ่มีก้างปานใดตัวละพี่น้องขา กินได้อยู่ 19 นาทีละ กินอีกสองสามคำก็สิไปแล้วล่ะพี่น้อง อยู่นำกันโดนหลายมันสิเบื่อกัน <laughs> เนาะ เห็นหน้ากันโดนหลายมันเบื่อจ้ะ กินเบิ่งจักสองสามคำสินะ อุ้ย แซ่บ พ่ออีเมีย กินคำใดก็แซ่บคำนั้น กินเห็ดปวกเผื่อแหน่เด้อทางบ้าน บ้านใดออกแล้ว มันออกแล้วยังเห็ดปวก น่าสิออกแล้วเนาะ ซุปเห็ดปวก ใส่ลงไป หอมบ่อึดบ่อยาก กินให้เบิ่งอีกคำหนึ่งได้พี่น้อง เดี๋ยวเจนนี่สิไปนั่งกินดีๆคนเดียว เงียบๆ ใส่อารมณ์สงบสงบกิน <laughs> นั่งสมาธิกินก่อนพี่น้องค่ะ ว่าค่อยแซ่บ ปลาใส่ ข้าวปุ้นใส่ ข้าวปุ้นก็ยังอยู่เด้อนี่ สิกินต่อพี่น้องค่ะ เอาคำสุดท้ายอาลา อำลาค่ะ คำใหญ่ๆ กินเพื่อทุกคน เอาละครับพี่น้อง เจนนี่จะไปเอาผักมากินไหม นั่งกินดีๆ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์นะคะพี่น้องค่ะ คอมเมนต์ใดเจนนี่บ่ได้ตอบอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเก่าๆเจนนี่บ่ได้ลงไปตอบนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ